วันนี้ผมได้มาเจอพัดลมของน้านะครับ อยู่ในห้องเก็บของ ก็ขอแกมาครับ ถามว่าแกได้ใช้ไหมก็แกบอกว่าไม่ได้ใช้ แล้วมาดูครับว่ามันมีอะไรเสียบ้าง มาดูตรงมอเตอร์ ตรงแกนพัดลมก็มี เส้นด้ายเส้นอะไรพันอยู่สภาพ body ภายนอกก็ สกปรกนิดนึงเนื่องจากเก็บอยู่ในห้องเก็บของมานาน ส่วนสวิตช์ก็มีอาการฝืดนิดนึง แต่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมารื้อดูครับว่ามัน สภาพโดยรวมแล้วมันพอจะ คุ้มไหมที่เราจะซ่อม เพื่อที่จะเอามาใช้ต่อ ปลั๊กนี่ก็หายไปแล้ว ไม่รู้มันเสียไหม ไม่รู้เสียหรือเปล่า หรือว่าอะไรมันหายเฉยๆก็ยังไม่รู้ ก็เดี๋ยวมาตามดูกันครับ จากที่ผมเช็คดูตรงแกน พัดลมมัน มีด้ายมี สนิมขึ้น หมุนดูมันก็ฝืดๆอยู่หน่อยนึงครับ นี่ผมก็ได้รื้อออกมาแล้ว เพื่อที่จะเช็คไล่ดูอาการต่างๆ อันนี้ผมก็จะเอาไปล้าง ฐานมันเนี่ย ก็เดี๋ยวเราคงต้องรออะไรจาก Lazada นะครับผมสั่งไปได้หลายวันแล้วครับ น่าจะถึงเร็วๆนี้ครับ